ฟังสารพันโย้ย ก็แล้วไปแล้ว สารพันย่อก็ฟังไปแล้ว บัดนี้สารพันกะเลิงเด้อบัดนี้เด้อ <laughs>
อันบ้านหนองสะไนก็เป็นไทยกะเลิงเนาะค่ะเจ้าค่ะ
เออกะเลิงแล้ว
บัดนี้บัดสิมาลองอันสารพันผัดลองลาวได้บัดนี้
<laughs>
อันม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเอาเด้อค่ะบ่ได้ซ้อมจักเทื่อ เชิญรับฟังกลอนที่หนึ่งค่ะกลอนเดียวเนาะค่ะกลอนเทิดทูนบูชาคุณค่ะ
เออเอา
ข้าขอกราบวันทา น้อมบูชาพระรัตนตรัย
พระเถระ สงฆ์ผู้ใหญ่ ทุกองค์ใน ความเมตตา อุบาสกอุบาสิกา พร้อมกันมา ฟังคำสอน โครงการธรรม สัญจรองค์เทศสอนเรื่องศีลทาน โครงการนี้มีหน่วยงานเพื่อผสานสามัคคี มุ่งหวังให้สร้างความดีทานศีลธรรมสู่ชุมชน เจ้าคุณพระเทพสิทธิโสภณท่านบันดลเริ่มโครงการ 16 ปี ที่พ้นผ่านมีแผนงานที่มั่นคง บรรลุแล้ว จุดประสงค์ควรดำรงอยู่ถาวร เจ้าคุณพระราชวชิราธรท่านบวรจันทร์ลงไว้ ประธานทรงพระองค์มา แสนภูมิใจไทยสากล ชาวพุทธเราปวงชนทุกทุกคนรวมยินดี องค์ท่านปฏิภาณมีจิตเมตตาและเกื้อกูล สานต่อแล้วสมบูรณ์เพิ่มพูนดังเมืองชาวพุทธ เจ้าคุณพระรัตนกรวิสุทธิ์ยอดเยี่ยมยุนปราดปัญญา คำคมและคำพยา เมื่อกล่าวมา ตราตรึงใจ ท่านเป็นศูนย์รวมใจ รวมรักไว้ไฟศรัทธาบุญ พระครูพิพัฒน์สังฆคุณทรงทมบุญสร้างพัฒนา รันรองไม่ใจ ลำค่าคือรองเจ้าคณะ จังหวัดสกล ทำหน้าที่ไปทุกแห่งหนธรรม กุศลให้สุขเกษมสาร พระครูกิติเจติยาภิบาลท่านสนองงานเป็นเจ้าคณะอำเภอเมือง เด่นพร้อมในทุกเรื่องอบอุ่นใจ ในไมตรี ธรรมาสัญจรโครงการนี้เป็นศักดิ์ศรีสกลนคร พระครูศรี เจติยาภรณ์พระพิธีกรเสียงสวรรค์ ฟังบรรยายแล้วดูกันพังคนนั้นเจ้าคณะอำเภอ ศ ยงเลิศเลอลือขจร พระราชวชิราธรท่านผู้นำ ธรรมสัญจรเลิศล้ำ เป็นปุ๋ยธรรมบำรุงใจ เรามาสร้างบุญเอาไว้ เป็นเสบียงใจสู่แดนสวรรค์ ก่อนจบสรภัญญ์ พวกดิฉันขออวยชัย ให้ท่านมีพลานามัย อายุขัยเกิน 100 ปี สุขภาพแข็งแรงดี พร้อมบารมีแผ่ไพศาล มากล้นด้วยบริวาร ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
จบแล้วเจ้าค่ะ เสียงก็
โอ้ คัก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  ไทกะเลิงกะคักบาดเนี่ย อันจบลงไปเมื่อกี้นี่กะสารพันของพี่น้องบ้านหนองสะไน พี่น้องกะเลิงเทิงภูผู้ใดอันนั้นเด้อ ไปโครงการธรรมสัญจร มีงานเทศน์งานเพียงสำคัญน่ะ เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นเลยให้คณะนี้ไป